โอ้ย เรียบร้อยดีครับพี่น้อง โอ้หันใส่ทั้งกล่อง จัดไปแต้มแรกนะครับเนาะ บ่ติดปีกครับพี่น้อง ต่อสายไฟครับสาคร นี่นะครับเนาะ ครับเดี๋ยวเราจะไปไม้ใหม่เนาะครับเนาะมาที่นี่ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผม เอาลูก